เชื้อราทั้งนั้น อันนี้สภาพแอร์1ปี สวัสดีครับ วันนี้จะพามาล้างแอร์ Carrier X Inverter ลูกค้าเก่า ล้างไว้ล่าสุด 66 ตอนนี้ 0168 โอเค มาดูสภาพแอร์กัน 1 ปี วงกระลอก1 ปีนะครับ เชื้อราทั้งนั้น อันนี้สภาพแอร์1ปี ล้างไว้ล่าสุด 11/66 ตอนนี้ 0168 เลยมา1 ปีแล้วก็นิดๆหายใจอะไรเข้าไป มันเชื้อรานะครับ ไม่ใช่ฝุ่นนะ